พื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะได้มีการประชุมค่ะการดำเนินการจัดทำผังเมืองรวมในเขตจังหวัดยะลาค่ะ วันนี้ค่ะที่ห้องประชุมศรียันยงสำนักงานเทศบาลนครยะลานายธีรุสุภาวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผังเมืองรวมในเขตจังหวัดยะลาครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยในที่ประชุมค่ะมีการพิจารณาแนวคิดและผังทางเลือกในการวางผัง แล้วก็จัดทำผังเมืองรวมเมืองเบตงจังหวัดยะลาซึ่งปรับปรุงครั้งที่สามบริษัทพิสุทธิ์เทคโนโลยีจำกัดค่ะเป็นที่ปรึกษาอยู่ในขั้นของการสำรวจกำหนดเขตผังวิเคราะห์และจัดทำร่างผังเมืองรวมใช้เวลาในการดำเนินการประมาณสิบแปดสัปดาห์สำหรับการดำเนินงานค่ะก็ได้วางกรอบและนโยบายการพัฒนาบริเวณที่เกี่ยวข้องและชนบทอย่างสมดุลค่ะและก็ยั่งยืนด้วยวางกรอบและนโยบายการพัฒนาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรักษาคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมให้หน่วยงานของรัฐนำไปใช้ในการกำหนดนโยบายและโครงการพัฒนาภายใต้หน้าที่และอำนาจสอดคล้องกับผังเมืองแต่ละระดับแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ไม่สอดคล้องกันค่ะให้มีการใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพป้องกันแก้ไขหรือบรรเทาภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งนี้นะคะผังเมืองรวมเมืองยะลาได้มีการประกาศเป็นกฎหมายกฎกระทรวงให้บังคับผังเมืองผังเมืองรวมของยะลาค่ะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครอบคลุมในพื้นที่อำเภอเมืองคือตำบลยุโปสเตงนอกพารอนท่าสาบหน้าถ้ำและในส่วนของอำเภอรามันค่ะตำบลวังพญาโดยดำเนินงานของเทศบาลนครยะลาขณะที่ผังเมืองรวมเบตงนะคะได้มีการประกาศเป็นกฎกระทรวงให้บังคับผังเมืองรวมเมืองเบตงจังหวัดยะลาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเบตงคือตำบลเบตงยะโรมและฐานน้ำทิพย์โดยการดำเนินงานของเทศบาลเมืองเบตงค่ะ